สวัสดีครับ มาดูผลงานวันนี้นะครับ ดูข้างล่างไปดีกว่า ไล่ข้างล่าง หลวงพ่อเงินนะครับ ปีหนึ่งหก หันข้าง หลวงพ่อเงินปีหนึ่งหก อันนี้เขาปั๊มเอียงไปนิดนึงนะครับ ถ้าไม่เอียงเนี่ย ต้องมี สองพัน บาทนะ สภาพนี้นะครับ พระไม่ได้ใช้เลยนะ หลวงพ่อเงินดอนยายหอม ปีหนึ่งหก เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะพี่นะ เอา หนึ่งพันสองร้อย บาท หลวงพ่อแดง วัดแหลมสอง ณจุดนะครับ บล็อกณจุด บล็อกสุดท้ายนะครับ อันนี้ทันตัวนะ ทันตัวเป็นรุ่นสุดท้าย หลวงพ่อแดง ณจุดนะฮะ บนณมีจุดนะฮะ มีจุดจุดหนึ่ง หลวงพ่อแดงวัดแหลมสอ เอาพันสองร้อยบาทนะพี่นะ หนึ่งพันสองร้อยบาท อันนี้พระชัยเก่า พระชัยเก่าไม่รู้ที่ ใช้มาช้ำหนักเลย เอาพันหนึ่ง เอ้ย เอาห้าร้อยแล้วกัน พระชัยเอาห้าร้อย หลวงพ่อเต๋หลังลีลานะครับ หลวงพ่อเต๋ หลวงพ่อเต๋เอาเจ็ดร้อยบาท หลวงพ่อเต๋คงทองนะครับ หลังพระลีลาเจ็ดร้อยบาท ท่ากระดานพิจิตรนะครับ ท่ากระดานพิจิตร จำชื่อไม่ได้แล้ว ท่ากระดาน ท่ากระดานพิจิตร จำชื่อวัดไม่ได้ละ เดี๋ยวค่อยเอามาไลฟ์ใหม่ <laughs> งง นี่เจ้าสัวเนื้อนวะหลวงพ่อคงครับรุ่นร่ำรวย เนื้อนวะ หลวงพ่อคง ร่ำรวย แปดแปดแปดนะ หลวงพ่อคง อันนี้เอาหนึ่งพันสองร้อยบาทเจ้าสัว นวะ ครูบาคำล่า เหรียญรุ่นแรกครูบาคำล่านะครับ ครูบาคำล่าเอาสองพันบาท หลวงพ่อศรีวัดพระปางปีหนึ่งเจ็ดนะครับหลวงพ่อกลวยเสกเอาเจ็ดร้อยบาท อ่านี่ทันเสกนะครับแล้วก็มีหนังสือเสกนอกวัด ครูบาศรีวิชัยปีสามหกรุ่นประสบการณ์นะครับ ปีสามหก ประสบการณ์สูงนะแปดร้อยบาท พระสภาพสวยทั้งนั้นเลยนะ นาดูน แผงตัดกุนาดูนนะครับอันนี้เอาพันห้าร้อยบาท แผงตัด พระแผงตัด เอาพันห้าร้อยบาทนาดูนนาดูน ศิวลีจัมโบ้ <laughs> ศิวลีพิมพ์ใหญ่นะครับวัดปราสาทบุญญาวาส หนึ่งพันห้าร้อยบาท ปีศูนย์แปด ค้าขายน่าใช้นะครับ ศิวลีวัดปราสาทปีศูนย์แปด พระคันธราชหลวงปู่เพิ่มเนื้อตะกั่วนะครับอันนี้หนึ่งพันห้าร้อยบาท สร้างน้อยหายากนะ หลวงปู่เพิ่ม หลวงปู่เพิ่มหลวงปู่เพิ่มอันนี้ เหรียญรุ่นสองบล็อกคิงนะครับหลวงพ่อคง วัดวังสับพรสเอา หนึ่งพันสองร้อย บาท บล็อกคิงนี่คิง ใช้มา สภาพสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังยังเห็นอยู่นะครับ ด้านหน้าสวย บล็อกคิง หลวงปู่ทวด หน้าโบราณปีศูนย์แปด อันนี้ หนึ่งพัน บาท หน้าโบราณปีศูนย์แปด หนึ่งพัน บาท หลวงพ่อพ่วงสมเด็จหลวงพ่อพ่วงวัดกก สองสี่เก้ากว่านะคือสองสี่ สองสี่เนี่ย ยุคสองสี่ปลายๆอันนี้หนึ่งพันบาท กรุงเทพครับ หนึ่งพันบาทเอาไวๆ หลวงพ่อรวย ปีหกศูนย์นะกฐินปีหกศูนย์ผิวลุ้ง หน้าหลังเนี่ยเอาเอาเจ็ดร้อยบาทแล้วกันเอาไวๆ สวยมากนะครับนี่ทันตัวนะ ทันตัว ชินราชหลวงพ่อทองอยู่นะครับเนื้อผง ลงรักนะ ชินราชยุคต้นนะเนื้อผงคุกรัก หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์นะหายากอันนี้พันหนึ่ง ตะกรุดครูบา คำแก้ว วัด อะไรวัดปาก ปากพังป่ะ ครูบาคำแก้ว นี้ ขอซื้อ สายตรงแบ่งสายตรงมานะครับมา มีคนเก็บอยู่นะครับสายเหนือ เป็นเนื้อน่าเป็นทองแดง พอกข้างนะฮะทองแดงพอกข้างอันนี้จาน อืม อันนี้เอา เอาสองพันห้าร้อยบาท แพงนะครูบาคำแก้วเนี่ย สองพันห้าร้อยบาท ล็อกเก็ตหลวงพ่อสมชาย หลังแรกเกาะล้าน จีวรเอ้ยไม่ใช่จีวรหลังแรกเกาะล้านและเกศาหลวงพ่อนะครับ อันนี้เห็นขายกัน สามพัน บวกนะอันนี้เอา สองพัน บาท ล็อกเก็ตหลวงพ่อสมชายหลังแร่สองพันบาท เหรียญเงินพระนเรศวรนะครับ ปีห้าเจ็ด ตำรวจภูธรภาคหก อันนี้เหรียญเงินนะเอา หนึ่งพัน บาท ภาพบูชาหลวงพ่อจงนะครับโอ้โหสภาพ สภาพเก่าเก็บนะครับเอาไปกันไฟได้นะกันไฟที่บ้านป้องกันฟืนไฟนะติดไว้ที่บ้านนะครับ อันนี้เอา เอาเจ็ดร้อยบาทนะกันหลวงพ่อจง นี่ไฮไลท์ พระไม้แกะอยุธยานะครับเลี่ยมกรอบเงิน กรอบเงินก็อลังการมาก อันนี้องค์ใหญ่นะ องค์ใหญ่ ไม้แกะอยุธยานะครับ ศิลปะสวยๆ ของเก่านะของพุทธศิลป์ อันนี้เอา เอา สี่พัน บาทแล้วเลี่ยมเงิน พร้อมเลี่ยมเงินนะครับสนใจรายการไหนก็ติดต่อมาทางเดิมนะครับติดต่อช่องทางเดิม ไลน์ ไอ ดี เอ ซี เอ แอล แอล วี อี ที อี นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ